ในช่วงที่น้ำมันปรับราคาสูงขึ้นเนี่ย หลายประเทศที่ไม่มีน้ำมันของตัวเอง เริ่มคิดหาพลังงานทดแทนชนิดอื่นมาใช้ ซึ่งประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนำก๊าซธรรมชาติมาใช้เพื่อลดการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ
เห็นด้วยเลยล่ะครับอาจารย์ เพราะข้อดีของการที่เรานำก๊าซธรรมชาติมาใช้นั้น นอกจากจะช่วยลดมลพิษแล้ว ยังช่วยลดเงินตราในการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศด้วยล่ะครับ
เรามีก๊าซธรรมชาติเป็นทรัพยากรที่เราผลิตเองนะครับ ในขณะที่ น้ำมันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่จำกัดต้องซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็ราคาก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อลดภาระของประเทศ การเปลี่ยนยานยนต์มาใช้ก๊าซธรรมชาติ ยิ่งเราเปลี่ยนมากเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะลดเงินตราที่จะใช้ไปมากเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเรา รัฐบาลก็มีเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยน่าที่จะเปลี่ยน รถมาใช้ก๊าซธรรมชาติแทนน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราถ้าเราทำได้อย่างนั้นเนี่ย ก็เท่ากับเราจะสงวนเงินตราไปได้หลายหมื่นล้านบาทนะครับ ร่วมๆแสนล้านบาท
โอ้โห ร่วมร่วมแสนล้านบาท ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับเนี่ย เขาถึงได้รณรงค์ให้หันมาใช้ก๊าซ NGV กันมากขึ้น และไม่ใช่ในประเทศเราเท่านั้นนะครับ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเรา ก็มีการสนับสนุนให้ใช้ก๊าซ NGV กันมากขึ้น จนเกิดการรวมตัว และตั้งเป็นองค์กรที่มีชื่อ Asia Pacific Gas Vehicle Association หรือ ANGVA ซึ่งจะมีการจัดงานประชุมวิชาการ และแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับก๊าซ NGV ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ด้วยล่ะครับ
งานประชุมสัมมนาวิชาการและนิทรรศการนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เกี่ยวข้องหลากหลายนะครับ เป็นต้นว่า ผู้เป็นเจ้าของฟลีตรถ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการใช้รถมากๆ หรือ ผู้ ผลิตรถเอง ผู้อยู่ในวงการทำอุปกรณ์เกี่ยวกับรถเนี่ยก็จะได้ประโยชน์โดยตรงที่จะได้รับทราบความก้าวหน้าในเรื่องนี้ ผู้อยู่ในสถาบันการศึกษา นักศึกษาประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจที่จะเปลี่ยนมาใช้ก๊าซธรรมชาติกับยานยนต์เนี่ยก็จะได้รับความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
งาน ANGVA ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยนี้ นอกจากจะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ด้าน NGV แล้วแหมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของกลุ่มธุรกิจปตท.ในการเป็นศูนย์กลางเรื่องก๊าซธรรมชาติ ในระดับภูมิภาคอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ปตท.เราก็จะได้ สร้างภาพลักษณ์ว่า เราเป็นองค์กรนานาชาตินะครับเรามีกิจกรรมธุรกิจที่ไม่จำกัดเฉพาะในบ้านเราเรา มีศักยภาพที่จะ ไปทำกิจกรรมธุรกิจอื่นๆในประเทศต่างๆได้แล้วก็ในแง่ของประเทศเองเนี่ยก็แสดงให้ ประเทศอื่นๆเขาได้รับทราบว่าเรา ก็มีเรื่องของ ซี เอ็น จี มีเรื่องของก๊าซธรรมชาติกับยานยนต์ที่เข้มแข็งและก็เป็นศูนย์กลางก็ว่าได้ในภูมิภาคนี้นะครับ
งานนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการนำก๊าซธรรมชาติมาใช้กับรถยนต์ รวมไปถึงผู้ที่กำลังหาข้อมูลเพื่อตัดสินใจในการใช้ก๊าซ NGV ด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน